สวัสดีครับที่นี่เจริญมินิฟาร์มสัตหีบครับวันนี้พามาดูวิธีการรองไข่จิ้งหรีดนะครับอุปกรณ์ในการรองไข่ก็จะมี ถาดไข่นะครับ1ถาดนะครับเนี่ย แล้วก็จะมีขุยมะพร้าวนะครับสำหรับใช้ในการ รองไข่จิ้งหรีดนะครับวิธีการง่ายๆนะครับในการรองไข่จิ้งหรีดนะครับขั้นตอนแรกก็คือ ทำขุยมะพร้าวให้เปียกก่อนนะครับ เปียกพอดีนะครับอย่าเปียกเยอะนะครับ ง่ายๆนะครับทำให้เปียกนะครับเพื่อให้จิ้งหรีดนั้นลงไป ไข่ในขุยมะพร้าวนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเก็บ สายพันธุ์ของจิ้งหรีดใช้ในการขยายพันธุ์ในรุ่นต่อไปได้นะครับ เอาพอดีพอดีนะครับอย่าเอาให้มันเปียกมากนะครับ ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ บีบน้ำออกนิดนึงนะครับ แล้วก็ใส่ในถาดนะครับ ถ้าเราจะเลี้ยงกล่องหนึ่ง นะครับเราก็ลองแค่2ถาดก็พอนะครับถาดนี้ค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่นะครับ1ถาดนะครับ เอาง่ายๆนะครับ เท่าไหร่แล้วเนี่ย4ละ5 6 7 8 11 12 เรียบร้อยนะครับ ที่รองไข่จิ้งหรีดต่อไปเอาไปใส่ในคอกจิ้งหรีดนะครับ ได้มาแล้วนะครับขุยมะพร้าว12 อันนะครับ12 ถาดนะครับ เพราะว่าเราจะเลี้ยงเหลืออยู่6 กล่องนะครับ ก็เอากล่องละ2 ถาดนะครับ ก็วางง่ายๆนะครับ วางแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาก็มาไข่ของเขาเองนะครับ วางง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวจิ้งหรีดเขามาไข่ของเขาเองนะครับ ธรรมชาติของเขานะครับ วางอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวมาเองนะครับ อีกพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะมาเต็มเลยนะครับ ไข่ อยู่ในถาดของเรานะครับ ง่ายๆนะครับ การรองไข่จิ้งหรีด ไม่ยากนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ การรองไข่จิ้งหรีดนะครับ หลังจากนี้ก็รออีกประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ เขาก็จะเข้ามาไข่ในส่วนของขุยมะพร้าวที่เราเตรียมให้นะครับ แล้วก็มารอดูอีกทีนะครับว่า 6 ชั่วโมงนั้นจิ้งหรีดจะมาไข่เยอะมากน้อยขนาดไหนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจริญมินิฟาร์มสัตหีบขอบคุณครับ สวัสดีครับ